สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือ สวทช.จัดเสวนาพิเศษโควิด Live Talk ในหัวข้อ ยาต้านไวรัสโคโรนาภารกิจพิชิตโรคร้าย ผ่าน Facebook Live ของทาง สวทช.โดยมีดร.เภสัชกรนิติพลศรีมงคลพิทักษ์ นักวิจัยจากทีมวิจัยการออกแบบและวิศวกรรมชีวโมเลกุลขั้นแนวหน้า BIOTEC สวทช.เข้าร่วมการเสวนา โดยส่วนหนึ่งของการเสวนา ดร.เภสัชกรนิติพลได้กล่าวถึงความสำเร็จของการสังเคราะห์สารออกฤทธิ์ทางเภสัชกรรม ซึ่งเป็นสารสำคัญที่ใช้ในการผลิตยาฟาวิพิราเวียร์ โดยระบุว่าในการผลิตยาตัวหนึ่งนั้นมีหลายขั้นตอน เริ่มจากกระบวนการต้นน้ำ คือตั้งแต่การผลิตโมเลกุลยาใหม่ขึ้นมา ส่วนกลางน้ำเป็นการสังเคราะห์สารออกฤทธิ์ทางเภสัชกรรมหรือ API และปลายน้ำคือการปรุงเป็นยาให้เป็นยาเม็ด ยาน้ำ หรือยาฉีด ซึ่งทีมวิจัยได้ทำในส่วนที่เป็นกลางน้ำ คือการสังเคราะห์สารออกฤทธิ์ทางเภสัชกรรม ซึ่งนับเป็นส่วนสำคัญของการผลิตยา โดยเริ่มต้นการวิจัยตั้งแต่ต้นปี 2563 ในช่วงที่ไวรัสโคโรนา 2019 กำลังระบาดหนักในประเทศจีนและต่างประเทศ ซึ่งในช่วงนั้นประเทศไทยยังไม่สามารถที่จะผลิตยาฟาวิพิราเวียร์ขึ้นเองได้ และการนำเข้าในช่วงนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก ภายหลังจากนั้นได้รับการสนับสนุนทุนวิจัยจากองค์การเภสัชกรรม ทีมวิจัยจึงได้ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญอาจารย์จากมหาวิทยาลัยต่างๆ และพันธมิตรจากต่างประเทศ พร้อมทั้งได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์จากพันธมิตรทำให้ปัจจุบันทีมวิจัยได้ถ่ายทอดวิธีสังเคราะห์ให้กับองค์การเภสัชกรรมนำไปผลิตในระดับกึ่งอุตสาหกรรมได้สำเร็จ พร้อมกันนี้นอกจากยาฟาวิพิราเวียร์แล้ว ทีมวิจัยยังคงเดินหน้าศึกษาวิจัยยาตัวอื่นๆเพิ่มเติม รวมไปถึงตอนนี้ยังคงเดินหน้าพัฒนายาตัวใหม่ขึ้น เพื่อป้องกันปัญหาเชื้อไวรัสก่อโรคโควิด -19 ที่อาจจะมีอาการดื้อยาในอนาคตอีกด้วย